สำหรับผู้ประกันตนที่อยากทราบยอดสะสมเงินสมทบชราภาพได้แบบสะดวกและรวดเร็วนั้น เพียงแค่คุณใช้สมาร์ทโฟน ก็สามารถเข้าไปค้นหา พิมพ์คำว่า SSO Connect ผ่านอินเทอร์เน็ต หรือสแกน QR Code ของประกันสังคม สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และ Android เพื่อตรวจสอบสิทธิประโยชน์ของตัวเอง โดยสามารถตรวจสอบได้ทั้งข้อมูลการส่งเงินสมทบชราภาพ เช็คสิทธิสถานพยาบาล และสิทธิกรณีทันตกรรม ข้อมูลข่าวสารของสำนักงานประกันสังคม รวมถึงข้อมูลอื่น ๆ ที่เป็นสิทธิประโยชน์ที่เราจะได้รับจากประกันสังคมด้วยค่ะ สะดวกรวดเร็ว อยู่ที่ไหนก็เช็คสิทธิ์ได้ง่าย ๆ แค่ปลายนิ้ว สายด่วนประกันสังคมโทร 1506 หรือที่เว็บไซต์ www.sso.go.th